ชื่อผักใช่ไหม
สื่อหรือเปล่า
ชื่อผักหรือชนิด
ใช่ชื่อผักหนึ่งสองสาม
หน่อไม้ฝรั่งค่ะ
หน่อไม้อินเดีย
ปิงปอง
แตงกวาอินเดีย ผักบุ้งอินเดีย
ติ๊งดอง
ขึ้นฉ่ายอินเดีย
สะเดา กระถินกระถินกระถิน
กระท่อม เดี๋ยวเข้าไปนอนเลยง่วงแล้วตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
บ
และก็กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคย
ใช
กั่บมัชและ
อีฟนะครับในช่องอ่าในรายการก่อนก็ได้
ในรายการ <laughs> ในรายการ เอ็นไอ
เอ็น ไอเอ
เอ Awesome Box ค่ะ
Awesome Box นะฮะในช่อง
ทุกวันศุกร์
<laughs> เราไปนั่งก่อนวะ
ทุกวันศุกร์
สิบแปดนาฬิกาตรงนะฮะ
สิบแปดนาฬิกาตรงนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ พวกเราเป็นคู่ใหม่คู่ใหม่ตามันก็เลยยังไม่เข้าขากันนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่ก็ลองรอดูเดี๋ยวก็จะเข้าคู่กันแน่นอน
ก็ก็รอดูน่าจะเข้ากันได้ดี
น่าจะ
น่าจะ
ไม่แน่
<laughs> นิดนึงนะคะวันนี้เพราะว่าพวกเราแบบว่านอนน้อยก็ค่อนข้างที่จะเบลอค่อนข้างที่จะอองเพราะฉะนั้น
ใช่
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้า mission กันเลยค่ะ
อ่า
Mission ในวันนี้เราจะให้มัดกับอีฟแข่งกันทายชื่อผัก ดูซิใครจะตอบไวกว่า และจะรู้จักชื่อผักมากแค่ไหน ไปดูเลย
ชื่อผักใช่ไหม
สื่อหรือ
ชื่อผัก
ใช่
เปล่า
หรือชนิด
ชื่อผักเดี๋ยวจะสุ่มยกว่าใครจะตอบได้ก่อน
อ่าเอา
โอเค
หนึ่ง
ความไวใช่ไหม
ใช่ใช่เอาความถูกด้วย หนึ่งสองสาม
หน่อไม้ฝรั่งค่ะ
หน่อไม้อินเดีย
น้องมัดถูกครับน้อง
เอา เอากูยังทำไมกูไม่ได้ได้
ต่อไปนะอย่าเพิ่งมองสิ
ต่อไปจะไม่ดูนะคะ
ปิงปอง
แตงกวาอินเดีย
เป็นอะไรกับอินเดียว
ขึ้นช่ายขึ้นช่าย
รากผักชี
ขึ้นช่ายแต่มันมาในส่วนของเป็นต้น
รากลำเหรอ
ลำต้น ใช่
อ่ะแล้วอะไรอ่ะ
ถูกไหมคะ
คืออะไรวะ
ฮะ
ใช่หรือเปล่า
อ๋อสลอ๋อสลาลี่ที่เขามาปั่นน้ำผลไม้
ไม่ได้คะแนนนะครับ
โอเค
ต่อไป ปิ้งตอง
ผักบุ้งอินเดีย
อะไรวะที่กินกับน้ำพริกเดี๋ยวนะ ห้า สี่ ที่กินกับน้ำพริกอ่ะ สอง
หน่อไม้ดอง
ไม่ใช่มันคือ
ผิด
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอันเนี้ย ผัก
ผักแพรว
ผักแพ้วผักแพ้ว
ผักแพรว
ผักหนึ่งสองสามติ้งตอง
ขึ้นจากอินเดีย
สะเดา สะเดา
อะลูก
สะเดาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
สะดาวสะดาวเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้
ช่วงนี้อยากไปอินเดียมาก
ติดลมเหรอติดลมเหรอ
ต่อไปหนึ่งสองสาม
ใบโหระพา
โหระพาอ๋อโอเคให้เขาก่อนนะ
เฮ้ย
เขาได้
เขารู้จักโหระพาโอเคอันต่อไปหนึ่งสองสาม
ใบกะเพรา
เฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่
จริงเห
ทำไมเราเห็น
รู้ได้ไง
รอ
ก่อนอ่ะทำไมเราเห็นก่อนอ่ะ
ก็ตอนเขาเอามาดูนี่ก็สแกนหมดแล้วก็เลยรู้ไงว่ามีอะไรบ้าง
แรงมาก
อ่าอีฟได้สองนะครับสองเท่าแล้วเสมอกัน
เออ โอเค
อันต่อไปหลับตาสองสาม
ชะอม เฮ้ยใช่อ๋อกระถินกระถินกระถิน
กระท่อม เข้าไปนอนเลยง่วงแล้วตอนเนี้ย
ผักถิน
กระถิน
เราที่กินกับหอยอะไรนะ
ใช่
ต่อไปหนึ่งสองสาม
โหระพา
ปวยเล้ง
อืมตอบไปแล้ว
ป่วยเล้งเหรอป่วย
ปวยเล้ง
คำตอบที่ถูกคือ
เล้ง
ผักโขมเขียวนั่นเองครับทุกคนครับอันนี้อันสุดท้ายนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
เด็กๆถ้าอีฟตอบไม่ได้
โอเค
อ่า
คืออีฟแพ้
อ่าฮะ
อืม
หนึ่งสองสาม
ยาก
ใบเตยก็ได้แบบต้นกล้วย ขอดมหน่อยแล้วกัน
ใช่ เออขอดมได้ปะ
ขอใบ้ให้เป็นแบบชื่อจีนอ่ะ
นี่ ดมไปก็ไม่รู้เรื่อง เฉลยเลย
อ่ะให้คนละคำตอบคำตอบสุดท้ายครับ
กวางตุ้ง
อ่ะ
กวางตุ้งแช่
ก็จะไปทางจีนคำตอบที่ถูกต้องคือ
ก็
ป่วยเล้งนั่นเอง
อ๋อ
น้องมัดชนะครับเพราะว่าน้องมัดได้
อ๋อได้คะแนนเยอะกว่า
อ๋อดีใจด้วยนะไอ้จริงๆอะพี่แอบอ่อนให้เพราะพี่ชนะมาเยอะแล้วไง
สาม
อ๋อเพิ่งเคย
ใช่
อันนี้ที่มาจะให้กินเหรอ
เห็น
ไม่ใช่
ใช่
น่าจะมีอะไรกับป่วยเล้งอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
มันต้อง
ไม่รู้
รู้หน่อยแหละรู้หน่อย
มีอะไรแน่ๆเพราะว่าปิดท้ายด้วยป่วยเล้ง่
ใช อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในนี้มีอะไรบ้าง
ในในอ่าในบ็อกซ์ต้องมี
อ่ะ ขอบคุณทีมงานสิ
อ๋อขอบคุณครับลืมลืมลืม
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ขอบคุณไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เปิดเลยไหมพี่เพราะอยากรู้แล้วว่าข้างในมันจะเป็นใบแบบนี้หรือเปล่าอ่า
อ่ะเปิดเลย อ่าเปิดเลยนะฮะ
เออ
เอ๊ะอะไรอ่ะป่วยเล้ง
ว้าว อ๋อ นี่คือ อ๋อนี่ไง
อ่า
พี่ เลิศมาก
เอ็ม ดี
เอ็ม ดี Mate เป็นผลิตภัณฑ์ช่วยเสริมอาหารจากผักป่วยเล้ง
Mate อืม
จากที่ทุกคนเห็นใบป่วยเล้งแบบนี้เขาได้ย่อทุกอย่างมาอยู่ในนี้แล้วพี่อีฟ
อ่า อ่าแล้วผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขามีสามขนาดด้วยกัน
นี่ ใช่ค่ะก็คือมีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
เก้าสิบหกกรัม
อ่าแล้วก็มีหกสิบเมตร
สี่สิบแปดกรัม
และมียี่สิบเมตร
สิบหกกรัม
ใช่นอกจากที่เขาจะย่อส่วนลงมาอยู่ในแบบนี้แล้วสารอาหารทุกอย่างยังครบถ้วนนะคะทุกคนบอกเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A
A
บีหนึ่ง
บี หนึ่งบีสอง
บีสองบี หก โฟเลตแคลเซียมแล้วก็ใยอาหารต่างๆอีกมากมายเลยแถมเขาได้ทำการวิจัยมาแล้วด้วยว่าถ้าเรากินผักป่วยเล้งทุกวัน
ใช่ อ่า
ตามจริงอ่ะคือกินทุกวันมันกินได้แต่หลายๆคนไม่ชอบกินผักสดไงเขาก็เลยทำให้มากินง่ายขึ้นและสามารถทานได้ทุกวันเขาก็จะมีตัวช่วยที่วิจัยมาแล้วว่าช่วยในเรื่องของระบบประสาทและสมอง่
กินได้ เข้าไปใน ใช
ลดความตึงเครียดคลายเครียดให้เราหลับง่ายขึ้นไม่มีความกังวลใดๆ
ใช่ ก็คือเขาสามารถคลายกังวลให้เราได้ด้วยใครที่มีปัญหาเรื่องการหลับการนอน
ใช่
หลับขึ้นมาแล้วตื่นขึ้นมากลางดึก
เรา
ก็จะช่วยให้เราหลับลึกขึ้น
เออ
และประสิทธิภาพในการนอนเนี่ยดีขึ้นด้วย
สำหรับใครที่ซึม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 แบบเครียดเครียดกังวลอ่อนเพลียอ่อนเพลียเนี่ยกินตัวนี้เข้าไปตื่นขึ้นมาแล้วก็
fresh แน่นอน
กรูวิธีการรับประทานของเขาก็คือให้ทานวันละ สองถึงสี่ เม็ดก่อนน่อนถ้าทานในช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้นอนหลับสนิทขึ้นตื่นขึ้นมาแล้วแบบมีความสดชื่นไม่ไม่อ่อนเพลียไม่ซึมไม่ง่วงนะคะ
ใช อืม ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าอยากช่วยในเรื่องของความจำ
สมอง
เราต้องทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลา
สามเดือน
สามเดือนขึ้นไปค่ะก็จะเห็นผลแล้วในเรื่องของความจำนั่นเองอ่ะ
ใช่
ถ้าถามว่าเอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนวัตกรรม
อืม
มันต้องเกี่ยวอยู่แล้วเพราะเจ้าตัวนี้ผักป่วยเล้งกว่าจะมาอยู่ในนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนก็คือเขาได้ทำการวิจัยกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยว่าจะทำยังไงดีให้ใบเขียวๆเหล่านี้มาเป็นในรูปแบบเม็ดได้เพราะว่าพวกวิตามินต่างๆที่มันอยู่ในผักอันนี้ค่ะมันไวต่อความร้อนมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่อยากจะให้มันเสียคุณค่าวิตามินจากธรรมชาติพวกนี้ไปก็เลยมีการวิจัยและผลิตออกมาในรูปแบบเม็ดให้สามารถออกฤทธิ์ในสมองกับเราได้อ่า
อ่า เรียกได้ว่าสรรพคุณมาครบ
ครบเลยไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะไม่ได้กินผักสดๆมันยังมีประโยชน์เท่ากับการกินผักสดๆหรือเปล่า
อ่า
มันคงคุณค่าสรรพคุณทุกอย่างวิตามินทุกอย่างอยู่ในเม็ดเหล่านี้หมดแล้วและนอกจากนี้เขายังช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจประเทศไทยด้วยนะ
อืม ยังไง
ผักป่วยเล้งอันนี้ไม่ได้จะ import มาจากต่างประเทศนะคะทุกคนอันนี้คือมาจากภาคเหนือของเราแต่แต่เจ้า
อ่า ก็คือ
เออ
อุดหนุนโอท็อปในประเทศไทย
ถูกต้องอุดหนุนโอท็อปอุดหนุนเกษตรกรในประเทศไทยและนอกจากนั้นคือเขาเนี่ยให้โรงงานขนาดเล็กที่ได้มาตรฐาน
อ่า
จี เอ็ม พี ของประเทศไทยเนี่ยเป็นคนผลิตก็เหมือนได้หมุนเวียนเศรษฐกิจในประเทศไทยก็คือเงินไม่ออกนอกประเทศเงินเข้าสู่ชุมชนเงินเข้าสู่ชาวบ้านและที่สำคัญเราได้ทานสิ่งดีๆแบบนี้ที่เป็นผลงานของคนไทยด้วย
อืม อืม อืมเลิศเวอร์
เรื่องแบบนี้มีรางวัลการันตีหรือเปล่า
แน่นอนว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาออกใน NIA Awesome Box เนี่ยเขามี
เออ
รางวัลการันตีทูการันตีอยู่แล้ว
อ่านั่นก็คือ
รางวัลที่ได้รับนะครับก็จะมี Medical Innovation of Thailand Fair ตลาดนวัตกรรมการแพทย์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวิทย์ และรางวัล Success Award ที ไอ เอส ที อาร์ and Friends สองพันสิบห้า นวัตกรรมก้าวไกลยกระดับผลิตภัณฑ์ไทยสู่สากล โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะฮะ
รางวัล Most Innovation Product The Showcase of Locals to Global Food Products สองห้าหกสอง โครงการผัดไทย สอง ภายใต้ Food Innopolis และรางวัล Creator Awards ด้านเศรษฐกิจ Thailand Synergy เพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย เซเว่น Innovation Awards สองพันยี่สิบ ค่ะ เลิศมากรางวัลมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้บอกเลยว่าไม่ซื้อไม่ได้แล้วเพราะมันจึ้งจริงๆแล้วถ้าถามว่าจะซื้อซื้อที่ไหนดีพี่
อ่ะ อืม ก็นี่เลยถ้าผักปวยเล้งนะไปซื้อตามตลาดได้เลยแต่ถ้าอยากได้นวัตกรรมดีๆแบบนี้ไปทานอ่ะก็คือตลาดเหมือนกัน
อ่า วันนี้เรามีมาแจก NIA Awesome Box เรามีกิจกรรมให้ทุกคนได้มาเล่นกัน
อ่าได้ทางไหนบ้างครับ
เล่นทางนี้เลยค่ะเนี่ยทางนี้เลยเนี่ยเราจะถามคำถาม
อืม
เราจะให้ผู้ชนะห้ารางวัลถามว่า MD Mate สกัดมาจากผักอะไร ง่ายมากข้อหนึ่งผักเล้งป่วยข้อสองผักป้วยเหลง
สอง สาม
ข้อสามผักป่วยเล้งตอบให้ถูก ถ้าใครตอบถูกเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อไปละกันเพราะฉะนั้นนี่เลย
ใช่
below down คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะพบกับพวกเราได้ในรายการ NIA Awesome Box นะคะทุกวันศุกร์เวลาหกโมงเย็นทางช่อง
NIA Channel นะครับ อย่าลืมนะครับ
อ่า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามน้องมัดด้วยนะครับ
กดติดตาม NIA Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย